โอ้ไงทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่RyuSoulArk อยู่ผมเองริวคนดีคนเดิมของทุกคนนั่นแหละ วันนี้อยู่กับผมอยู่ในเกม Brotato มัน Brotato ใช่ มัน Brotato แต่จะเรียก Potato วันนี้ที่เรามาเล่นเกมนี้เพราะว่าผมนั้นไม่มีอะไรเล่นแล้ว ผมนั้นขี้เบื่อมาก ผมนั้นแบบเหนื่อยมากเลยว่าแบบถึงวันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะแบบเหนื่อยมากๆเลย รอ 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 กดอันนี้ดีกว่า อะไรอ่ะ จังมัน เกมนี้มันก็เพิ่งเล่นไปไม่กี่ครั้งเอง ถือว่าแบบเราเพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะ ไปเลย เริ่มกันเลย เริ่มเกมใหม่เลย ตะกี้เราถ้าจำไม่ผิดเราได้ตัวละครใหม่ ได้อะไรมา คนป่วย โอเค แต่ไม่เอา เอาคนป่วยก็ได้ไหม ลอง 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 เอาคนป่วย ลองคนป่วยนะ เอาเลย เอ้ย ทำไมคนป่วยถืออาวุธดีจังอะ มันถืออาวุธได้ทุกอย่างเลย มา มา เราเอานี่ดีกว่า มา แล้วเราไปเลย นี่จะบอกว่าคนป่วยนี่เสียเลือดทุกๆครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้มันยิ่งตียิ่งเพิ่มเลือด อ๋อ แต่ก็จะตายแล้ว โอเคว่าผมว่าเรายอมแพ้กับไอ้คนป่วยดีกว่า เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่ คนป่วยมันดูกระจอกอ่ะ อ๋อ กลับสู่หน้าหลัก เริ่มต้นใหม่ ไม่เอาคนป่วย ผมแนะนำนะ ทุกคนจะเล่น เล่นไอ้นี่ดีกว่า Ranger Ranger ถือปืน ปืนที่ดีที่สุดคือปืนกลเล็ก ได้ ปืนกลเล็กเป็นปืนที่โคตรดี เราสามารถยิงแบบ Gatling gun ได้ แล้วผมก็ใช้ตลอดด้วย ประมาณนี้นะ เกมดังออกก็ขอโทษ ผมไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเลย หลังจากปิดเสียงไปก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเพิ่มขึ้นนิดนึงเลยนะ เกมนี้เราต้องอัพเวลตัวละครและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะสามารถสู้กับบอสได้ โอเค หมดเวลา ไหนดูสิ <coughs> วิศวกรรม อ๋อ วิศวกรรม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร น่าจะเป็นการตีบวกแล้วมีโอกาสอย่างงี้ป่ะ ไม่ ผมจะเอานิ้ว ผมจะเอาความแรง นี่ไง ปืนกลเล็ก เราจะเก็บไว้งี้นะ ไม่ใช้นะ เราจะรีรอบหนึ่ง นี่ได้ปืนกลเล็ก อ่ะ เอาอีกอัน เราจะใช้นี้ไปก่อนนะ จนกว่าเราจะได้ครบหกอัน แล้วเราจะอัปเกรด อัปเกรดแค่สองอันนะ หลังจากนั้นเราก็ซื้ออันใหม่เพิ่ม โอเค มันเป็นการที่แบบเป็นการคอมโบไปเรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อย เพราะว่าเราแค่มาแนะนำเฉย สำหรับคนที่เพิ่งเล่น ได้มาแค่38ผมว่าอะไรดีอ่ะ ขอความเร็วด้วยมาเอาไว้หนีเอาไว้จุก อ่ะปืนกลเล็กอีกอันหนึ่งเหลือ12ไม่เป็นไรเรา ได้มาเท่านี้เนาะแล้วอ่ะเรารีอันหนึ่งอ่ะรวมอันหนึ่งไปแล้วก็พร้อม นี่มันจะเร็วขึ้นนิดหน่อย คลิปนี้ก็อาจจะ fast forward แบบ fast forward ไปเลยแบบแต่ไม่ได้เร็วมากอาจจะ เร็วขึ้นนิดนึง Brotato สามารถโหลดได้ที่เกมใน Play Store เลยนะ แล้วก็เขาไม่ได้จ่ายอะไรอย่างนะแชร์ให้ดูเฉยๆเกมมันไม่ค่อยมีอะไรทำนะ ก็มันเป็นเกมสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้ว เล่นเล่น ไม่มีอะไรทำ ถ้าชีวิตคุณเบื่อ เล่นเกมนี้ซะ Brotato เอ้ย Brotato ดิไม่ใช่ Brotato เนี่ยอยากได้ปืนกลเล็กเนี่ย <coughs> เอามามี3กระบอกแล้วเรามี4กระบอกเรียบร้อยเหลืออีก2ที่เป็นของดีไป เห็นไหมถ้าเรายิ่งอัปเกรดมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แต่ผมว่าเราต้องอัพโชคนะเพราะว่ามันงั้นจะได้ของแบบได้เยอะขึ้นแบบทีละ2ใกล้อีสปอร์ตแล้วใกล้ แล้ว เอาละได้เยอะๆพอๆกันนะเพราะมันจะได้เยอะที่สุดแล้ว เก็บก่อนเรียบร้อยนี่ได้200เลยนะ อันนี้ผมว่าเราเอามาความเร็วก็ได้มาแล้วก็ อัตราขีดกระสุน ของความเร็วการโจมตีแล้วกันนะ ปืนกลเล็ก รีหนึ่งรอบปืนกล อ่ะมี5แล้ว เราจะ รีก่อนรีเอาเราจะรีไซเคิลมันไปเลย เราจะหาปืนกลเล็กอีกอันหนึ่งเพื่อได้6อัน นี่เห็นไหม ความแรงของมันเอา ลืมดูบอสเลย ระวังด้วยนะคนมันแรงมาก เลือดมันจะไม่ค่อยเลือด เลือดตายแรงมาก เพิ่มเลือดลดเลือดเพิ่มเลือด เลย เกือบตาย เก็บเกี่ยวอ่ะเก็บเกี่ยว ปืนอันเล็กอีกอันหนึ่งกลายพันธุ์ตัวหนึ่งมา รวมกันเลยแล้วก็รวมกันอีกแล้วก็รวมกันนี่ไงเราจะได้8เราจะได้3อันที่เป็นสีม่วง แล้วคราวนี้ถ้าเราจะเอาเพิ่มให้มันกลายเป็นสีแดงเราก็ต้องเอาหาเพิ่ม wave ที่6ผมไม่เคยผ่าน wave 8นะในการที่เคยลองเล่นมาไม่ผ่าน wave 8มันยาก เดี๋ยวสักพักก็อาจจะกลายเป็นคลิปยาวแบบยาวๆ เมื่อคนบางคนมันไม่ค่อยมีอะไรเล่นก็จะชอบเล่นอย่างนี้แหละนะทุกคนนะก็เอาตัวที่ก็ได้ ที่อะไรไม่รู้ กาให้หมดเลยให้หมดเลย ให้หมดเลย กาให้หมดเลยเอาต้นไม้เอา โอ้ยโคตรเยอะเลยมันเยอะเกินไปอ่ะแพ้งั้นจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับเพราะว่าเรามาแค่แนะนำเกมเนาะไม่ได้ตัดด้วยคลิปนี้ก็น่าจะลงเลย